เฉาเฟ่ยหรานความนิยมพุ่งกับบทรักแรกของเซียวจ้านทำยอดติดตามทะลุ สี่แสน ใน เจ็ด วันจากซีรีส์วันที่ฝันเริ่มต้น หลังจากซีรีส์วันที่ฝันเริ่มต้นได้เริ่มออกอากาศก็ยังคงครองเรตติ้งอันดับหนึ่งอย่างมั่นคงและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะคะด้วยการพัฒนาโครงเรื่องตัวละครในซีรีส์ได้จุดประกายการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนในหมู่ชาวเน็ตและนักแสดงเซียวจ้านที่รับบทนำก็กลายเป็นจุดสนใจของชาวเน็ตเช่นกันนะคะอย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าผู้ชมจำนวนมากเลือกจะรับชมซีรีส์วันที่ฝันเริ่มต้นเพราะเซียวจ้านที่อยู่อันดับต้นๆของวงการบันเทิงจีนด้วยแรงสนับสนุนจากผู้เข้าชมและความนิยมของเซียวจ้านบทสนับสนุนของนักแสดงสมทบที่ไม่รู้จักก่อนหน้านี้จำนวนมากก็กลายเป็นที่นิยมเช่นกันนะคะตัวอย่างเช่นนักแสดงนำหญิงคนที่สองเฉาเฟ่ยหรานตามสถิติตั้งแต่ละครเริ่มออกอากาศความนิยมของตัวละครเป็นรองแค่ตัวเอกชายและหญิงและเธอมีจำนวนแฟนๆติดตามเพิ่มขึ้น สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน คนภายในหนึ่งสัปดาห์กลายเป็นนักแสดงที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในรายการทั้งหมดนะคะทั้งนี้ในสายตาของผู้ชมเฉาเฟ่ยหรานเหมือนเป็นนักแสดงหน้าใหม่แต่ในความเป็นจริงเธออยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีแล้วถึงแม้ว่าในปัจจุบันเธอจะกลายเป็นที่นิยมแต่เธอก็โด่งดังช้าไปถึงเจ็ดปีซึ่งเธอเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะเธอเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จบการศึกษาจากเซี่ยงไฮ้เธียเตอร์อะคาเดมี่ในระดับปริญญาตรีสาขาการแสดงและจากวิทยาลัยศิลปะของกองทัพจีนแต่การเพิ่มวุฒิการศึกษาไม่ได้ทำให้เธอมีอาชีพการแสดงที่ราบรื่นนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่อง The Death Note ที่ร่วมแสดงกับหลี่เจิ้งและหลี่เปินเข้าฉายในจีนแผ่นดินใหญ่แต่ด้วยตลาดภาพยนตร์ระทึกขวัญในโรงภาพยนตร์ในประเทศค่อนข้างซบเซาและไม่เป็นที่นิยมจึงทำให้งานแรกของเธอเหมือนคลื่นใต้น้ำที่รอวันเฉิดฉายนะคะหลังจากนั้นเธอยังได้เข้าร่วมในโปรดักชั่นชื่อดังอย่างซีรีส์จอมนางพิชิตบัลลังก์และภาพยนตร์ตำนานอสูรล่าวิญญาณแต่เนื่องจากแสดงบทบาทสนับสนุนทั้งหมดจึงไม่ดึงดูดความสนใจจากผู้คนมากนักแต่หลังจากที่ผู้ชมได้ย้อนดูรายการทีวี เอท Actress ที่เธอได้เข้าร่วมรายการต่างรู้สึกทึ่งกับรูปลักษณ์เครื่องแต่งกายย้อนยุคและการแสดงของเธอนะคะเมื่อพิจารณาจากตัวละครที่เฉาเฟ่ยหรานแสดงในซีรีส์วันที่ฝันเริ่มต้นเธอมีบทบาทที่หลากหลายและสามารถจัดการกับทีมที่หลากหลายได้แทนที่จะพูดว่าบทบาทของเหอหงหลิงทำให้เธอมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงจะเป็นการดีกว่าถ้าจะบอกว่านักแสดงเฉินเฟ่ยหลานได้ใส่จิตวิญญาณเข้าไปในตัวละครเหอหงหลิงจนทำให้เธอถูกชาวเน็ตตำหนิว่าเธอมีบุคลิกที่เสแสร้งและพฤติกรรมเจ้าเล่ห์แต่ยิ่งเธอถูกต่อว่าแย่เท่าไหร่เธอก็ยิ่งโด่งดังมากขึ้นนะคะและอันที่จริงแค่ความร่วมมือกับเซียวจ้านและ ซี พี ของทั้งคู่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ความนิยมของเฉาเฟ่ยหลานพุ่งสูงขึ้น และเหตุผลที่เธอสามารถเอาชนะรัศมีของนางเอกหลี่ชิ่นและกลายเป็นตัวประกอบที่ยอดนิยมที่สุดในละครเรื่องนี้ได้ก็เพราะรูปร่างหน้าตาและทักษะการแสดงของเธอนะคะเนื่องจากเหอหงหลิงที่รับบทโดยเฉาเฟ่ยหรานมีรูปลักษณ์ที่สวยงามสดใสบวกกับความสามารถพิเศษเช่นการเล่นไวโอลินและการเล่นสเก็ตทำให้เธอสามารถดึงดูดใจชายหลายคนเช่นเซียวชุนเซิงเย่กัวหัวและฉีเทียนซึ่งในตอนแรกผู้ชมคิดว่าเหอหงหลิงเป็นเพียง stand-in ของถงเซียวเหมยแต่เมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปผู้ชมพบว่าความรู้สึกของเซียวชุนเซิงที่มีต่อเหอหงหลิงเป็นความรู้สึกที่สวยงามของรักครั้งแรกความงามความมั่นใจและความเอื้ออาทรที่น่าทึ่งของเหอหงหลิงเป็นสิ่งที่ดึงดูดเซียวชุนเซิงอย่างลึกซึ้งซึ่งเฉาเฟ่ยหลานสามารถทำให้บทบาทนี้โดดเด่นได้เนื่องจากรูปร่างหน้าตาที่สวยงามของเธอทักษะการแสดงและนิสัยใจคอของเธอเหมาะสมกับบทของเหอหงหลิงที่สะดุดตามากกว่านางเอกแน่นอนว่าความละเอียดอ่อนของทักษะการแสดงก็เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของบทนี้เช่นกันนะคะอย่างไรก็ตามผู้ชมพบว่าการออกแบบตัวละครของเหอหงหลิงไม่เป็นที่ชื่นชอบและภาพลักษณ์ที่ไร้สาระเห็นแก่ตัวและเสแสร้งของเธอทำให้ผู้ชมไม่ชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆการเปลี่ยนแปลงของเหอหงหลิงจากภายในที่สว่างไสวและพร่างพราวไปด้วยความใฝ่ฝันสู่ความดำมืดในจิตใจเมื่อรู้ถึงความสำเร็จของความร่ำรวยและมีอำนาจถึงแม้ตัวละครนี้จะถูกตำหนิจากผู้ชมมากมายแต่สิ่งที่น่ายินดีคือการแสดงของเธอไม่ทำให้ผู้ชมผิดหวังนะคะยิ่งไปกว่านั้นนอกจากซีรีส์วันที่ฝันเริ่มต้นแล้วชาวเน็ตพบว่าเธอยังมีส่วนร่วมในละครเรื่องตำนานรักสองสวรรค์ภาคสองของเจ้าลู่ซือซึ่งเฉาเฟ่ยหลานรับบทเป็นองค์หญิงเผ่านกยูงฮั่วซูและเมื่อเร็วนี้เธอได้โพสต์ภาพการบันทึกเสียงในสตูดิโอสำหรับซีรีส์นี้บนเวยปัวด้วยความนิยมของเธอที่เพิ่มขึ้นในตอนนี้ทำให้ชาวเน็ตก็ยิ่งให้ความสนใจเกี่ยวกับการแสดงของเธอในตำนานรักสองสวรรค์ภาคสองมากขึ้นบางคนถึงกับพูดอย่างตื่นเต้นว่าอยากให้ซีรีส์นี้รีบ on air เร็วๆกันเลยนะคะสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับการแสดงของเฉาเฟ่ยหลานในละครเรื่องนี้ต่างร่วมพูดคุยให้ความคิดเห็นกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ